เอาเยอะ สบายดีพี่น้อง <sighs> อ๋อตอนนี้เดี๋ยวให้เขาคุยธุระไปนะครับ
ฮะ
น่าจะมีคน พี่หลอกแม่บ้าน
บ่เพิ่นสิประดับไปหยังบ่สิแหม
เช่าถอดสายพัดลมก่อนดู ถอดเลยนี่เดี๋ยวเอาเอาสายคีบแบตนี่เขามัดแทนใบย่ำนะเขาคีบเอา
นี่ถอดทั้งเครื่องนี่นะ ใกล้ๆนี่นะ
นี่นะ
ก็ต้องมุดไปมุดมา
อ๋อบ่ได้ประดับบ่ได้หยังบ่
ถอดก่อนเดี๋ยวไฟเบิดถอดนี่ก็ได้ใบย่ำนะเขาพันเอานี่ เราต่อแผงออยแล้วครับ
ครับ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 
เราใช้พัดลมไฟฟ้าอย่างว่าครับนี่ตอนนี้ต่อสายตรงไปก่อน ได้ยินบ่นี่วือวืออยู่นี่ เราต่อสายแล้วให้เป่ามาข้างหน้าครับ นี่ ต่อตรงเลยครับ
เอาเกี่ยวทาแม่เจ้า
ฮะ
เกี่ยวทาเด้อ
อย่าสิไปอีหลีนะ
เอาก็สิไปตัวเขาโทษนำนี่
ลองมึงก่อนจะลองมึงก่อน ลองมึงว่ามันสิฮ้อนบ่นี่
ให้นี่เนาะมา
เออลองเกี่ยวมึงก่อนนี่ให้นี่ ต่อพัดลมไฟฟ้าเลยครับ
เอาออกแล้วเอา
คนกระต่ายพี่น้อง
รถแล่นไปเฮ็ดอันนี้อยู่ใต้นี่ เฮ็ดบังนะ
อันนี้ใช้ไปก่อนครับ บ่ทันพี่น้องมันสิคำล่ะ เสียเวลาครับ
ดูซิน้ำมันมันแหลนไหม
เดี๋ยวเราจะดู มันใช้ได้ไหม เช่าถ้าเบิ่งสายมหาเด้อหมองมันหัวบ่หมองเฮาต่อ
เราทาของนี้เด้อ เข้าเดียว
ลืมหยังบ่ เออ คือสตาร์ทบ่ติดวะ
แยกน้ำมันมัน
เอ้า คือสตาร์ทบ่ติด
โอ้โห
ต่อพัดลมทีเดียวสตาร์ทบ่ติดเลยต่อแผงออยทีเดียวสตาร์ทบ่ติดเลย
โอ้ยแห้งเลย
เดี๋ยวมาลองดูแผงออยเราใช้งานได้ไหมครับ
เริ่มมากวนเฮาแล้ว
ฮะ
ผีเริ่มมากวนเฮาแล้ว
ผีเริ่มมากวนครับคนก็ตายรถก็ตายพี่น้องตัวนี้โอ้รถบ่ตาย
รถว่าตาย
เออรถไม่ตาย
แต่คนตาย
แผงออยเอาต่อไปต่อแบตได้เลยครับ มันบ่มีสวิตช์ครับสิไปหาใส่ย่ำนี่ นั่นว่าจารย์ ทำชั่วคราวใช้ชั่วโคตรแผงออยนี่กันใส่ได้
เปิดไป เปิด
บ่ถอดจักเคีย ก็จะทำยังไงครับไอ้แผงออยนี่มันมีอยู่แล้วครับ
เออ
เอา มือมือถือพัดลมเด้อ เราไม่ได้ใช้พ่วงสายพานนะครับต่อแมงแบตเตอรี่เลยครับ
เออ
เออ
ที่ก็ติดว่ะ
เขาโทษมากผีตายครับแต่ว่าสับเปลือว่าท่านไป
แยกไหมมาทั้งแยกทั้งทั้งแยกทั้งสตาร์ทพร้อมกัน
มันแน่นเลย
เออเอาไม่นั่นละแยก
ไปเช่า โอ้ย
คือย่างมาจอดพุ่มดีๆอยู่มันเป็นอย่าง
จากก็คือยังตาติดอยู่ฮะต่อแบตซื่อๆแหม เชื่อมมีต่อเชื่อมนะครับต่อพัดลมนี่ไว้ก็กำลังต่อมาหันตัวละวา
ไฟแห้งเนาะบ่บ่มีไฟ
เดี๋ยวเราจะทดสอบแผงออยว่ามันระบายความร้อนได้ไหมครับ
เปิดบ่
ไปแยกนะ
เปิด เออ
ตาเลย เป็นไงอาจารย์
ช่วงตัว
ตัวนี้มันบ่เกี่ยวดอกฝืดอีหลี
น้ำมันมาอยู่
คือบ่ติดอยู่ ผีเริ่มมากวนนี่ดีแล้ว
ผีเริ่มมากวนแล้วครับ สับเปลือบ่ท่านไปหาแกครับ
หมุนก่อน
เขาเอาศพมาบ้านแล้วบ่ เรียบร้อย เขาโทรมานำแต่บ่ทันได้ไปครับ เฮ็ดจังไดบัดเท่นี่รถกะตาดบ่ติดคนกะตาย เจ้าของหน้ากะตา <laughs> อู้ม่วนคัก กะจะลองแผงออยสักหน่อย ว่าจะระบายความร้อนได้ไหม แบบนี้พี่ๆว่าไงครับ หมู่เจ้าว่ามันมันผ่านบ่
อ๋อเดี๋ยวสิไปอยู่พี่เด่น
เออ
นี่ก่อน
เออบอกแล้วเนี่ย
อ่าลองเบิ่ง
เออบอกแล้วก่อนเดี๋ยวลูกหลานไปเราไว้สิ ลองแผงออยก่อน บ่ติด
เป็นยังไงวะ
เฮ้ย
แบตมันก็หลายอยู่เด้
ไฟมันพออยู่นี่น่ะ
กันนั่นวะ
แต่มันคือว่าติด
บ่ว่างั้นเฮาก็สตาร์ทเฮาก็ย่างมันนี่ดีๆแหม
เอ้ยเอากุญแจมาขันหมองกองมึง
กอง
แซมดูน้ำมันในถังที่มีไหมน่ะเติมมือเข้าหกสิบลิตร
พวน
ก็ลากเกียวสองหนาหนึ่งสิเบิดเต็มไป
พวน
บอนั่นสายทั้งขานั่นโอ้บักสางยน
บักช่างยนต์
เห็นบอมันมีบอน้ำมัน
บ่อั่นเฮาก็ย่างมาดีๆแหมครับ
เบอร์หยังวะ
เบอร์สิบสอง
มันให้หรือเขาพ่อบ่อาจารย์
ใช่ว่าน้ำมัน
พ่ออยู่หน้าเนาะเข้าแผงอ่อนน้อยเดียวเนาะ
มันเป็นมันเต็มจนแน่มึง
เออมันเต็มถังบ่
พวน หาเนี่ย
เดี๋ยวเฝ้าเด้อ
สี่สิบลิตรคุณ
เออ
เฮ้ยอิหยังวะ
สี่สิบลิตร
ไฟมันก็พออยู่เด้พี่น้องเจ้าว่าจั่งใดซั่น อาจารย์เขาโทรมาบอกว่าเอาศพมาฮอดบ้านว่าท่านใส่โลงบ่
อืม
เจ้าต้องไปเฮ็ดจั่งใดนี่
ใส่โล
เจ้าต้องไปเอาใส่โลง
มึงหาเบอร์ยังเช่า สิบสองสิบสองว่าหันเขาเอาไว้ใส่
ผมเปลี่ยนคนสตาร์ทหรอวะ
บ่ฮู้ว่ะ อย่างน้อยๆ ให้กูสตาร์ทรถให้มึงก็ยังดี
กูกับเงินคือกันกันว่าซั่น
<laughs> เบิ่ง
เอาสตาร์ทตาร์ท
สตาร์ทเบิ่งกันนะ
ไปเอาเจ้าเกี่ยวหาเลย
ลองสตาร์ทเบิ่งก่อนมันติดบ่
ตาร์ทเพิ่ม คันเจ้าตาร์ทติดหนีเลยเลย
เดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ
เอาลองมึง
หืม
นี่
สตาร์ทขึ้นบัลลังก์ครับ สตาร์ทติดนี่
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
เมีย
เอาเลยบ่
เอาเลย
นแท้ๆล่ะผีหลอก
โอ้คันก่อยสตาร์ทติดผีหลอกได้จัน
อืมผีหลอกอีหลีเหรอ มันมีคนสิได้หลอกผีแหละ
บาดนี้
หัวยักษ์มันก็ต้องหัวมันมันหนักเลย
แต่
อิหยังวะ
สตาร์ทไม่ติดเลยว่ะน่าจะหนักพอ
ผีหลอกว่าบาจัน น้ำมันครับเดี๋ยวแยกน้ำมันดูก่อน เมืองพัดลมแผงออยเขาทำงานอย่างดีเลยครับวือวือวือเลย อันนี้แก้ไขปัญหาเบื้องต้นครับใช่ผมเฮ็ดให้มันดีๆคือเขาผมเฮ็ดบ่เป็นดอก ผมบ่ค่อยมีความรู้ไอ้คือรถใหญ่หมดนี่ครับ ผมก็เฮ็ดเซาปลาเซาหมอกไปซั่นล่ะ
เกี่ยวกับระบบน้ำมันอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง
ผมมั่วนะครับเนี่ยผมพูดตรงๆใส่สูตรมั่วเลยเด้นี่ตอนมื้อนึงถึงถือเลยแล้ว
ดันอย่างเดียวนะ
มืดแล้ว ถ้าเราจะทำแบบดูดไม่ได้ครับฝุ่นมามาเกาะเราทำแบบเป่าไปข้างหน้า ต่อไฟสิบสองครับ ยี่สิบสี่ก็ได้แต่แรงเกิน สิบสองพอ ซ้ำนี่มันก็สิดีกว่าเก่าอยู่หรอวะ น้ำมันก็มาเต็มสายดีอยู่เด้เนาะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมันขาข่อยมีหยังหมด
บ่มี ระวังเอาขาออกจากสายพานถ้าบุญเนี่ย
ฮะ
เอาเออเอาขาเอามาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา บ่ติดว่ะ ห่วยฮะ รถบ่ได้เป็นหยังแม่
เออ
มันก็แยกไปจวบจวบจวบอยู่
น้ำมันก็แยกมาไฟแบตก็มี แต่ว่าฟิวนี่เจ้าบ่มีจักโตแม่นบ่
โอ้ยมันมาเดินรถไฟฟ้าเฮ้ยถอดพัดลมก่อนเลยถอดพัดลมก่อน
นี่ถอดตรงนี้เลยนี่
ลองเบิ่ง
เฮ้ยมันมือสิถึกไว้พัดลมนี่
นี่ตัดนี่เลยตัด
หึ
ตัด
ตัดก็ไม่อยากต่อเลย
ตัดปั๊บมันก็จี้ต่อเลย
เอาเกี่ยวมาเบิ่งมา เกี่ยวมาดูสิ
อย่าให้มันถึกเหล็กเด้
ตัดแมนสายดิน
เฮ้ยอย่าไปตัดสายดินมันสั่นมันต่อยากตัดสายนี่แหละ โอ้ย
เรียบ
บ่อนยับรถมานี่ก็ดีๆอยู่นี่แหม่
เออ
ก็เคยจะจอดไว้หมดคืนก็ยังบ่เห็นเป็นหยัง
เฮ้ย ขวานั่นถือถือไฟวะมันตกลงไปหัน
บ่เช่าเสาเช่าสายไฟขึ้นมา
เป็นหยังวะ
ที่สาดบ่ติดว่ะ
ผีหลอกเนาะ เบิ่งขาข่อยหน่อยนะมีหยังบ่
บ่มี แยกเบิ่งน้ำมันมาบ่
เอามาอยู่นี่ เฮ็ด
ไอไอตัววินไอตัวปั้นหนานี่มันไปทางไหนหรือทางหลังนี่
ข้างหลังสุดแล้ว
สุดแล้วมันวะ
อืม
บ่เกี่ยวกันแล้วเนาะ
บ่ เครื่องนอกบ่บ่
โอ้ ว่าเครื่องนก
จอดจอดแล้วเครื่องนอกก็ได้งึดเลย
เฮ้ยเจ้าสิต้องไปหาเพิ่นก่อนวะ อาจารย์ ต้องไปหาพี่หลอกก่อนวะ เพิ่นสิบ่ท่าบ่
เดี๋ยวก่อนบ่ติดบ่ไปเอามื้อนี้เอา
อ๋อบ่ติดบ่ไป
บ่ติดบ่ไป
หาเทื่อแล้วว่ามึงบ่ไปกูก็บ่ให้มึงติดเด้นี่
บ่ได้เผาซะแล้ว
เออ
ฮะ
ลองกับข่อยมึงวะ
<laughs>
บ่ติดบ่ไปเนาะ
ครับครับอาบน้ำแล้วเฝ้าไปเลย
โทรหาไอ้ดมโอ้ย
เออ ตกใส่
อืม
น็อตบ่เอียง ฮะ
อะไรตก
น็อตเอียงอาจารย์
น็อตมันขาดค่าเลย
น็อตเอียงขาดค่า
น็อตตัวนี้แต่ก็บ่เป็นหยังหรอก
โอ้หมุนเอียงจนน็อตขาดค่า
ไม่โหดร้ายแท้
โอ้น้ำมันก็สิบ่หัวอยู่หั่นอีกบ่
บ่มันอยู่ขึ้นอยู่กับตัวนี้ตัวนี้บ่เปิดน้ำมันมันก็บ่ไป ถ้าเราแยกเราเปิดตัวนี้นี่เห็นบ่
ไหนเนาะ ไหนเนาะเอา
เอากุญแจเบอร์ยี่สิบสองมาหน่อยสิน้องมด
ว่าสิลองแผงอ่อยจักหน่อยไหม ใส่งานได้ดีบ่ บ่ไปบ่มา
จอดที่ซื่อนี่นะ
เออการสตาร์ทบ่ติดตั้งแต่เช้าก็ไคเว้ย นี่ไฟนี่หายังมา อันนี้ไว้ก่อนเราถอดออกครับห้อยแมงตรงเต็งเต็งสิบ่
เออนั่น
โอ้ไป
เอาอีกตัวหนึ่งมาเบิ้ง
เอาเอาตัวยังอ่ะ
ตัวอะไรก็ได้
เอายัง
เอา ดึงจนบ่มี
ฮึ บ่มีหยังเลย
ฮะ
บิดกุญแจบ่ได้หยังเลย
ลอยบ่
หมดเลย
เอา
หนักหนา
เที่ยว
ว่าหันยังกอกๆแก๊กๆอยู่อันนี้
เฮ้ย
ฮะ เป็นไง
ฮะ
มันบ่บ่มีไฟเลยเด้นี่
เว้นแบตหมด
บ่
โอ้แบบเหมือนกันยัง คือนี่
มึงเด้อ
อืม ฟิวขาดบ่วะ
นั่น
หมุนหมดทุกข้างเหรอวะ
โอ้อย่าว่า
ขึ้นไปหมุนนี่ดี
บ่มันหมุนไล่นี่เลยอันนี้ก็ปิดกุญแจแล้วหรือหมุนทางพี่บ่
บ่หมุนไปข้างนี้
เนาะมันก็หมุนทางขวาไปเลยเว้ย นั่นมันบ่มีหยังนี่แหม่ เรียบร้อย
ไปเผาผีก่อนไปว่า
ฮะ นี่บ่ได้ไปหาพี่หลอกกันบ่ ฮะเขาเจ้าสิถาดิ
แม่นแท้ๆล่ะ
แกงฟิวบ่
ฟิวได้อีกมันคือจังแก๊ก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 อยู่บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดไฟอิหยังกับมันเด้ล่ะ
เปิดไฟเบิ่งเปิดไฟเบิ่งเปิดกุญแจไว้เปิดไฟเบิ่งเบิดสุดหลอด
บ่ติดจักหลอด
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่งก่อน
เปิดเบิ่งแล้วนี่ บ่ติดจักอัน
บ้า หมดเท่านั้นครับนี่นะตัวมีจักจักจักหน่อย
โอ้ยอย่าว่าไฟมืดนะเว้ย
ขึ้นมาบ่ถึง
มันก็หมดคักพูด
หลอดไฟ
คายลงมาอีกวะ
อืม
มึงไปเฮ็ดอะไรกับหม้อแบตหรือเปล่าไอ้เชา
เฮ้ยขัวล้มหรือเปล่าวะ บ่น่าสิแม่นบ่หันคือจังแก๊กๆๆๆ
ตัวรวมยังบ่ได้หมุนเนาะ บ่ได้หมุนขัวได้ล่ะ พันไว้ซื่อ
เออ
บ่มีไฟเลย
ฮะ
น่ะ
นั่นดิหมุนอยู่นี่
หมุน
ที่มันถือในตัวไป
มันบอกมีของกูตัดเนาะหามึง
โอ้ยสายทองแดงบ่ถือกัน จะตัดเอาดีๆเบิ่งแขวกัดเลย
โอ้ กัดมันไหม
โอ้ยสิว่าแบตมือตัวแงกๆๆๆจุ้งหันนี่แหม สิอยากหักลูกเว้ย อย่าให้ถึกเหล็กเด้อสปาร์กเลยเด้นี่
ย่าน
อ๋อกำลังเนี่ยมึงว่าสิไปตัดของคุณบ่วะ ตัดมองนั่นแล้วก็อันนี้ไหม
พันใส่เลย นั่นดิ
ใช่
คือหมุนข่อย
ไฟอ่อนบ่
แบตเบิดบ่ไป
โอ้ยอ่อนก็สิอ่อนโพดเว้ยคือจังบ่ได้เฮ็ดหยัง บ่อันสตาร์ทอยู่หั่นนี่มันก็แงกๆกันจะหมดก็สิงืกงืกให้แน่อยู่ดอกเว้ย
คือเบาค่ะ
อุ้ยบ่มันอ่อนมันก็บ่นี่ดอกเว้ย
เอออ่อนก็บ่ปานนี้ดอก
ถือไว้บ่
เป็นยังเนาะ
เอาเคาะขวทุกขวมั้ง
เอาแล้ว เอาแล้วบัดนี้
เคาะทุกขวเลย
งานงอก
เอาพันพันไว้นะถอดก่อนถอดก่อน
มันเป็นจังไดบัดนี้
สายดินก่อน
สายดินหลุด
อืมนี่
โอ้ ผีก็คือจังว่ากูก็คือจังอยู่แตะกูแล้วก็สิว่า มาโทษแตะกูสายดินรวมเนี่ย
เบอร์สิบสามมาหมด
มา
สายมันบ่ฮอดบ่
สายดินหลุด
ฮะ
นี่หยัง
เอาก็บ่แม่นอยู่ทุกช่อง
สายบ่ฮอด
บ่หอดใจ
บ่เนี่ยถ้าเอาไป
นั่นอยู่ถังน้ำมันมีบ่นั่น ใส่วะ สายดินติดโอ้นี่สายดินติดกัน
หัวมัน
มันก็ล็อกไว้ดี
บ่อาจารย์เจ้าบีบเอา ถอดนั่นออกมาแล้วบีบเอาบ่
ก็ต้องถอดขัวก่อนเพราะฉะนั้นมันก็ช็อตแต๊ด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 
ยืมเกิบ
บักสร้างยนต์ใหญ่ พูน เครื่องสตาร์ทบ่ติดแล้วว่าย่างเขาห่มมาซั่น คันม้วนเอาไก่แลกออกนะมันบ่ซื้อบ่คือดอก แม่นบ่แซม
แมน
ไปโรงเรียนรู้จักแต่โรงอาหารบ่
หมดเท่านั้น ซองตะหีคู่
นั่นมันสิติดเหลืองเลยดิบัดนี้
หมด เรียบร้อย
บอกว่าสต็อปทันอยู่
บ่ติดดอก
ไม่เหลือ
อาจารย์ใหญ่เฮารถบ่ติดก็โทษผี เออ
โทษทีไปก่อน
บักช้างย่นกับย่างเขาตะหมกันว่ารถบ่ติดกูละงืดหลายแต่ละอ้ายนี่ เฮ้ย
ถ้ามันเปลี่ยนมือผีพอดีนะ คือมือก็ไม่เห็นเปลี่ยนเลย
แม่ ลุกมา
รถบ่ติดแล้วโทษผีบักช้างย่นละแน่หนีเขาห่ม แม่งผัดติดพังอยู่ทางล่างเด้อาจารย์ท่านเอาขึ้น
บ่ได้ใส่ผ้าเทียบหรอก
โอ้บ่เสเดี๋ยวจังค่อยเก็บเอา
มีไฟ
จะได้ก็บ่ขึ้นหรอกภายในปีนี้
<laughs> คนตายกันจะเฝ้าเด้อรถมันติด
ใจเย็นๆรถบ่ติด
รถซับเปลือสตาร์ทมันติด
รถไฟสตาร์ท
ทุบทีเดียวมันได้เรื่องเลยเด้อเอออย่าให้มันได้พุ่งเออ
อยู่คอมึงอยู่
วู้สตาร์ทก็ว่าติดจักเทีย
ที่ได้ลอง
จะได้ลองก็บ่ได้ลองเว้ย ยากแต่นำผี โอ้ยเหลียวง่ายมาแล้วกู ผีหลอกเอ้ยถ่าในเด้อผีหลอก ไอ้น็อตน้ำมันที่มันขาดเดี๋ยวจัน
บ่เป็นหยัง เป็นแค่น็อตแยกซื่อๆแม่น
ปิดเทปตัวทึ่งก็อยู่แม่นวะ
เอาต่อเลยทั้งหมดเอาหมดเก็บของติดแน่นอน มั้งเดาเอา เอาแต่ละหมด
โอ้ปิดกัน
แยกไป หูอยู่เป็นหยังคือบ่ติด
เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ไฟมันกำลังบ่ถึงอ่ะแต่มันบ่เกียกอ่ะแต่มันบ่มันบ่แห้ง
คลิปนี้สวัสดีครับ